หม่ำพูดแทนความสัมพันธ์โหน่งภรรยาขาเตียงหักจริงหรือหลังจากที่ภรรยาของนักแสดงตลกชื่อดังโหน่งชะชะช่าที่บ่อยครั้งจะเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมและทำให้หลายคนอดสงสัยกับความหมายของข้อความที่โพสต์สื่อออกมาไม่ได้จนล่าสุดมีโอกาสได้เจอตัวหม่ำจ๊กมกจึงได้เอ่ยปากถามถึงเรื่องราวดังกล่าวของโหน่งซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าก็ง้องแง้งกันบ่อยโหน่งกับนกผัวเมียเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็อย่าไปยุ่งมากเมื่อถามถึงในเรื่องของการโพสต์ประกาศขายบ้านหม่ำได้ตอบชัดว่าก่อนหน้านั้นก็ประกาศขายรถเวลาน้อยใจนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็ดีกันเองและที่เจอล่าสุดด้านโหน่งก็ไม่มีทีท่าเครียดอะไรเขาจะง้องแง้งกันบ่อยพี่กับเมียก็เหมือนกันเมื่อถามว่าได้มีการถามโหน่งไหมหม่ำได้ตอบว่าก็จะอำกันทะเลาะอะไรกันหนักหนาเขาก็จะบอกว่ามันงุ้งงิ้งกับหนูพี่เรื่องผัวเมียมันละเอียดอ่อนมากกว่าที่จะถามลึกๆขนาดนั้นก่อนที่หม่ำจะเล่าต่อว่างอนกันทุกอาทิตย์เลยสามวันดีสี่วันระหองระแหงกันบางทีก็น่าเห็นใจด้วยอายุและวัยโหน่งก็จะห้าสิบแล้วและในส่วนที่ภรรยาของโหน่งได้โพสต์ข้อความประมาณว่าเจ็บนี้จะไม่ลืมด้านหม่ำเผยว่าเวลาจะโพสต์คนบางคนอยากโพสต์ก็โพสต์มารู้สึกได้จะลบออกก็ไม่ได้แล้วมันแชร์ไปแล้วส่วนความสัมพันธ์ในครอบครัวเจ้าตัวได้เผยว่าผมว่ายังปกติดีนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีและไม่ได้ขัดสนเงินทองอะไรพร้อมยืนยันว่าขาเตียงยังไม่หักถ้าหักไม่ใช่เรื่องแยกทางครับเป็นเรื่องอย่างอื่นมากกว่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ